สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคยนะคะ
เม้าท์ข่าวดังค่ะ
แน่นอนว่าอยู่กับเราสองคนค่ะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
มาอัปเดตนะคะ มาพูดคุยแซ่บๆมันๆให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ
อ่ะ ค่ะ
อ่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปที่ประเด็นแรกกันเลยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่ฮอตไม่แผ่วเลยจริงๆนะคะ
เริ่มกันเลย
อย่าง
ค่ะ
หนุ่มวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรนะคะคู่จิ้นของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นั่นเองค่ะ
อ่า ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าหนุ่มวินเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับหนุ่มพีพีกฤษฎ์อ่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่บ่อยๆอ่าคือเรียกว่าทำเอาแฟนๆของทั้งคู่เนี่ยถึงกับกรี๊ดกราดเบาๆเลยนะ
อ่า ค่ะ
แถมบางคนยังแอบขอจิ้นนิดนึงอ่าเพราะว่าเวลาทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหเคมีความน่ารักเนี่ยเออมันแบบเข้ากันอะไรอย่างนี้แถมพีพีเนี่ยหนุ่มพีพีคือเขาเป็นคน
อ่า อืม
friendly แล้วก็น่ารักขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยชอบแกล้งหนุ่มวินอะไรแบบนี้อ่ะงานนี้เจอหนุ่มวินค่ะหนุ่มวินก็เลยบอกว่าต้องหาทางเอาคืนซะแล้วอ่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มวินเมธวินกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ยังไงอ่ะ ไปฟังอะไรคะ
ก็เดี๋ยว
มีมีความในใจได้ดูหน้า
คือเราเราก็พยายามจะต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะอำอะไรเขาบ้างดีครับผมเพราะว่าเรารู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเลย
อาเอาคืนเหรอคะ
จริงๆมันทัน
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย
จริงๆมันทันเขาไหมเวลาเขาแบบว่าพอพิธีกรโยนมาเขาสามารถโยนให้เราได้เลย
ครับก็ถือว่ายังไม่ไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับเพราะปกติบางทีเราแบบว่าไม่ได้ทำงานกันบ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบโอเคเขาคงแบบไม่ได้กล้าโยนมาให้เราขนาดนี้แต่ว่าพี่ๆก็แบบโยนมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมต้องจัดการละ
ซึ่งมันมีหลายครั้งมากแล้วนะ
<laughs>
มันหลายอีเวนต์มากแล้วก็หลายงานมาก
ครับก็ก็เป็นเป็นสไตล์เขาก็น่ารักดีครับน่ารักเป็นเพื่อนคือเราเราเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยครับเราเป็นเพื่อนกันปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็คือเป็น ถือเป็นการละลายพฤติกรรมได้ไหมในการทำงานให้เราแบบว่ารีแลกซ์ขึ้น เพราะได้แกล้งเรา อย่างงี้หรือเปล่า?
อาจจะครับอาจจะอาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับกันเองกันเองอย่างเงี้ยครับอืมเขาก็เลยเหมือนทำให้ให้คนอื่นผ่อนคลายไปด้วย
อืมจริงๆพอหลังกล้องเขาเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
เป็นเขาเขาก็เป็นนะ <laughs> จะพูดว่ายังไง <laughs> เขาก็น่ารักอย่างนั้นอยู่แล้วครับอืม
แสดงว่าเราก็เตรียมเอาคืนถ้าแบบว่าถ้ามีอีเวนต์หน้า
เอาคืนแน่นอนเอาคืนเดี๋ยวผมเตรียม
ดูเราเหมือนความแค้นใจเนอะ
เออเดี๋ยวผมเตรียมเลยผมเตรียม
ต้องมีสมุนไหม ต้องมีแบบว่าลูกมือ มีแบบเพื่อนร่วมอุดมการณ์ งี้ไหมคะ?
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนครับว่านั่นน่ะสิครับ
จริงมีความกังวลมาเพราะด้วยความที่เขาเหมือนแบบว่าสมองเขาคิดเร็วแล้วเขาไปก่อนเลย
<laughs> ครับก็เดี๋ยวเราต้องเร็วอ่ะครับเดี๋ยวเราต้องเร็วอ่ะโอ้โหดูเหมือนเป็นการแก้แค้นอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เพราะว่าคลิปที่มันตัดมาเหมือนเรา
ก็เป็นแบบการหยอกล้อกันน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เป็นการแกล้งกันน่ารักน่ารักเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยอย่างพีพีเนี่ยอยู่กับใครเนี่ยก็แบบมันก็น่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะ อ่าใช่ค่ะ เป็นคนเป็นคนขี้แกล้งเป็นคนขี้เล่น
อย่างอยู่กับพี่อเล็กก็แบบอือหือ
เป็นคนแบบช่างพูดช่างคุยอะไรอย่างนี้ไปนะคะ
เออใช่อ่ะไปที่ประเด็นต่อไปค่ะปิดท้ายกันที่ใครคะน้องโจ
อ่ะ มาปิดท้ายกันที่นะคะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ที่ต้องออกมาเคลียร์สถานะหัวใจกันแทบทุกวันเลยก็ว่าได้
อ่า
ล่าสุดนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสื่อมวลชนนะคะ ก็ได้มีรับคำชมเข้ามาว่าสวยขึ้นฮอตสุดๆไปเลยช่วงนี้ก็ล่าสุดฮะเราก็ได้มาเจอสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
อ่า
ก็เลยถือโอกาสว่ามาสัมภาษณ์กันสักนึงนะมาเคลียร์สถานะหัวใจข่าวลือกับนักแสดงรุ่นน้องวินเมธวินแบบ
อืม อ่า
กันอีกครั้งอย่างชัดเจนหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับหรือว่าใครเนี่ยข้องใจกันมากๆเลยอะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
อ่าค่ะ
โอกาสเจอน้องวินไหม
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอ่อใช่ค่ะใช่ค่ะหลังจากเป็นข่าว ทั่วไปเลยค่ะก็ถ่ายรูปเจอพี่พี่ผู้บริหารอะไรเงี้ยลูกค้า ก็ทักกันปกติเลยค่ะน่ารักปกติเลยใช่
ได้คุยเรื่องข่าวไหม
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลยค่ะก็หัวเราะคิกคักถ่ายรูปกับผู้บริหารปกติค่ะแซวกัน ไม่ได้แซวอะไรกันเลยค่ะ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยอะไรที่ผ่านมาเกิดขึ้น
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีไม่ได้ต่างคนต่างไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไรด้วยแหละค่ะหนูว่าหนูก็เข้าใจน้องก็เข้าใจก็เลยจะคุยเรื่องอื่นมากกว่า
จริงๆไบร์ทได้รู้จักวินมาก่อนหน้านี้ปะ
อะไรนะคะ
ได้รู้จักวินมาก่อนหน้านี้ปะ
ก็ทำงาน vivo ก็เจอกันผ่านไปผ่านมาบางทีเจอกันตามสตูก็มีค่ะ
ก็เรียกว่าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอะไร
ไม่เลยค่ะนะน้องน่ารักแล้วก็ทีมทีมน้องก็น่ารักกับผู้จัดการเลยก็ก็เจอกันทักทายกันทีมสไตลิสต์ก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
อยู่วันนี้มาเจอกันกลัวคนจะจับตามองมาก
ไม่กลัวอะไรเลยค่ะน่ารักค่ะสนุกเจอกันก็อ๋อเจอกันก็สนุกค่ะเหมือนเพิ่งเคยสัมภาษณ์เนาะค่ะ
เออมีเนื้อหอมไง
ไม่ได้หอปกติเลย
ก็เรียกว่าก็ มีงานคู่อะเนาะก็ยังรับได้
ใช่ค่ะก็เป็นงานปกติเลยค่ะก็เป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์เดียวกันแล้วก็น่ารักเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
แต่งานละครยังไม่มีโอกาสได้เจอเนาะ
ตอนนี้ยังค่ะยัง
แล้วในอนาคตล่ะนี่ถ้ามีโอกาสได้เจอ
ถ้ามีโอกาสก็ยินดีค่ะน้องน่ารักจริงๆค่ะ
ตอนนี้มีลุ้นไหมคะว่าจะโดนจับคู่กับ
ใครอีก รายชื่อต่อไป
เฟิร์นเข้าใจนะมันเป็นข่าวแล้วไม่ได้ซีเรียสด้วยเฟิร์นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจตัวน้องตัวเฟิร์นตัวแบบทางผู้จัดการต่างคนต่างเข้าใจหมดเลยค่ะไม่ได้ซีเรียสเลย
อ่ะก็ไม่มีอะไรนะแค่ร่วมงานกันปกติ
อืม
อย่างงานวันนี้อ่ะสองคนนี้ก็คืองานวันเดียวกันนะอันนี้อ่ะก็มีโอกาสได้
อ้าวเอองานวันเดียวกันด้วยเหรอ
เจอกันใช่
อ่า
มีโอกาสได้เจอกันก็ทักทายกันปกติไม่ได้มีแบบกดดันอะไรเพราะว่ารู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงอะไรแบบนี้ซึ่งหนุ่มวินก็ได้บอกเหมือนกันว่า
ทักทาย อ่า ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรก็แค่
อ่ะใช่ไม่ได้แบบ
ชมว่าสวยรุ่นพี่อะไรอย่างนี้แค่ชมกันปกติค่ะแฟนคลับอย่าไปจิกมากนะคะ
เออ ใช่ อ่ะแล้วน้องวินแล้วใบเฟิร์นนี่ก็ชมน้องวินเยอะมากว่าน่ารักแต่น้องวินเนี่ยน่ารักจริงๆอ่ะยังไงก็สรุปก็คือไม่มีอะไรในกอไผ่นั่นเองค่ะอ่ะอ่ะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า ไม่มีค่ะ ค่ะ พบกันได้นะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะทางช่องทาง Facebook มาดามเม้าท์นะคะแล้วก็ YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ